ช่วงเกษตรทำเงินวันนี้ครับเมื่อพูดถึงหม่อน หลายคนก็คงจะนึกถึงพื้นที่ภาคอีสานและภาคเหนือกันใช่ไหมครับที่มีการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมกันอย่างกว้างขวางแต่ปัจจุบันหม่อนถือเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมและขยายพื้นที่ปลูกเพิ่มมากขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ด้วยนะครับติดตามจากคุณกนกนวลอินสมภักษรมีรายงานครับ
หม่อนผลสดหรือมัลเบอรี่ค่ะเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างค่ะเนื่องจากมัลเบอรี่นั้นให้ผลผลิตมากถึง1ไร่กว่า1ตันค่ะแล้วก็สร้างรายได้กว่า 50,000 บาทต่อปีทีเดียวค่ะ ผลหม่อนพันธุ์เชียงใหม่ที่เห็นกำลังออกผลผลิตเต็มต้นเป็นผลผลิตชุดแรกของแปลงปลูกหม่อนในพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาของคุณลุงคณิตพุทธกูลข้าราชการครูเกษียณที่ตัดสินใจโค่นยางพาราเนื้อที่1ไร่เมื่อปีก่อนทดลองปลูกหม่อนผลสดที่ปัจจุบันมีราคาดีกว่ายางพาราหรือกิโลกรัมละไม่ต่ำกว่า50 บาท คุณลุงคณิตบอกว่าหม่อนพันธุ์นี้สามารถปลูกได้ทั่วทุกภาคของไทยเติบโตได้ดีในพื้นที่ภาคใต้ไม่ชอบพื้นที่น้ำท่วมขัง
อันนี้ 50อย่างนี้ 50
การดูแลรักษาง่าย ขอแค่มีน้ำเพียงพอก็สามารถให้ผลผลิตได้
ผลผลิตตอนนี้เริ่มออกนะครับเพราะว่า มันอายุของมันตอนนี้ก็ได้แค่1 ปี1 ปีมันก็ ออก มากกว่านี้ในช่วงที่มันจะอายุสมบูรณ์ที่สุดต้นสมบูรณ์สุด3 ปี ถ้า3 ปีนี่ตอนนั้นคงจะ ประสานกันหมดแล้วข้างบน แล้วก็คงจะยิ้มออก <laughs> ผมว่าถ้าพูดถึงคุ้มทุนสัก ปีที่2นี่ก็คงจะคุ้มแล้วครับหลังจากนั้นก็ เราเก็บเกี่ยว ผลกำไรแล้ว
กลุ่มผลิตและแปรรูปหม่อนผลสดกลุ่มใต้ร่มบุญตำบลพะตงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งได้รับคัดเลือกจากกรมหม่อนไหมให้เป็นโรงเรียนเกษตรกรหม่อนไหมด้านหม่อนผลสดแห่งแรกและแห่งเดียวในพื้นที่ภาคใต้เปิดเผยว่าปัจจุบันผลิตภัณฑ์แปรรูปหม่อนผลสดกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมากเนื่องจากรสชาติดีผลสุกให้รสหวานผลห่ามสีแดงรสหวานอมเปรี้ยวมีคุณค่าทางเภสัชโภชนาภัณฑ์สูงทั้งต้านอนุมูลอิสระบำรุงโลหิตสายตาลดการเกิดโรคมะเร็งและป้องกันโรคความจำเสื่อมแปรรูปได้หลากหลายทั้งน้ำหม่อนแยมหม่อนกวนชาใบหม่อนหรือแม้แต่ไวน์ที่สำคัญยังมีราคาถูกเมื่อเปรียบเทียบกับผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ที่ต้องนำเข้าอีกด้วย
500 กิโลต่อเดือนนะครับแต่ยังไม่พอนะครับยังไม่พอยังต้องการอีกเยอะเพราะเรา ในการผลิตตรงนี้มัน องค์ประกอบในการผลิตมันค่อนข้าง จะต้องการสูงเพราะว่า สมมุติว่าเราผลิตเป็นน้ำพร้อมดื่มหรือน้ำเป็นน้ำเข้มข้นอะไรแบบนี้ครับมันก็ต้องใช้หม่อนเยอะเพราะว่าปริมาณหม่อน1 กิโลเนี่ยมันจะได้น้ำหม่อนประมาณ4 ขีดเท่านั้นเอง
หม่อนเป็นพืชยืนต้น การปลูกเริ่มให้ผลผลิตครั้งแรกเมื่ออายุราว 8 เดือน ให้ผลผลิตเต็มที่เมื่ออายุ 3 ปี ปัจจุบันในพื้นที่ภาคใต้ มีศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ นราธิวาสและชุมพร เป็นหน่วยงานให้การสนับสนุน มีพื้นที่ปลูกแล้วราว100 ไร่ แต่ผลผลิตยังไม่เพียงพอต่อความต้องการ หม่อนผลสดหรือมัลเบอรี่ จึงนับเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ของภาคใต้ที่น่าสนใจอย่างมากในขณะนี้
จะดูไม่สวยและนี่
กนกนวลอินสมภักษรสำนักข่าวไทยอสมท
ลักษณะการ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปเนี่ยไอ้พืชตัวนี้มัน
รายงาน